กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาน้าบรรจงเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้ว3งวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่16 กันยายนพ.ศ. 2566นี่ค่ะ น้าบรรจงฝันว่าได้ไปงานเทศกาล ผัดเห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม ลอตเตอรี่รางวัลที่1เลข6โตว ลอยอยู่บนท้องฟ้าค่ะท่านผู้ชมลอยอยู่บนท้องฟ้าเป็นเลขสีแดงค่ะท่านผู้ชม สีแดงจึงคืง จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวเลยเนาะค่ะเนาะไปรับชมกับน้าบรรจงพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าบรรจงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณน้าบรรจงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้า
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับคุณอาจง
บรรจงสวัสดี
ค่ะน้า
ครับสวัสดี
ค่ะ
บรรจงค่ะ
ครับ โอ้ยแม่นเนาะน้าบรรจงเนาะจังๆเนาะครับเนาะ
แต่ว่าแม่นอยู่แต่ว่าแปลบ่ ใกล้ๆเลยล่ะแปล บ่จักสิแปลติล่ะ
ฝันว่าได้จูบ
ก็เลยแปลจูบ
ฝันว่าได้จูบปากเนาะ
ฝันว่าได้จูบปาก
จูบกับเจ็ดปากกับแปดเนาะ
แม่น
78จังๆเลยครับ FC เนาะครับเนาะเอาขอให้มีโชคใหญ่ต่องวดกับน้าบรรจงของเฮาครับ อันเว้าสู่อัน FC ฟังหน่อยครับเป็นจังได๋ก่อครับฝันแนวใดก่อครับ
งวดนี้ ฝันว่าอั่น ไปเทศกาลไป น้ำหมู่ไปกันได้
ครับ
แล้วไปฮอดไปนั่งชุมนุมกัน ฮอด เดือนมันคือออกหลายแท้มื้อนี้เลยพากันเว้ากัน
ครับผม
ก็เลยเบิ่งไปเบิ่งมา ถ้าว่า อันนั้นรถเป็นตัวเลขแล่นแล่นนำท้องฟ้าแล่นเป็นตัวเลข
แล่นจักตูเป็นเลขจักตูครับ
ห้วยเลขหกตัวเลย
รางวัลที่หนึ่งเลย
จำได้ชัดๆเลยล่ะ
ป๊าดโธ่
ว่าสิบ่อยากแปลน่ะแต่ว่ามันได้มาแล้วก็ต้องแปล
ครับ
มาฮอดแล้วก็ต้องแปลให้ฟัง
อยู่เทิง
มันบังเอิญแนวไหนล่ะ
ก้อนเมฆเลย
มันลอยมาเลยล่ะ
อืม
ลอยเห็นชัดเจนเลยก็เลยว่าอุ้ย หูเมื่อก็เลยเอิ้นใส่หมู่ว่าเบิ่งเลขมาเบิ่งเลขเลยหูเมื่อ
ครับ สีแดงหรือสีขาวสีดำสีเหลือง
สีแดงเนี่ย
จึ่งคืงเลย
แดงลอยไหลเป็นแถวนะคือส่องอีหยังนี่นะ
อืมนี่ล่ะเพิ่นสิ
คือจังคือเป็นส่องนี่ มันไหลอยู่ท้องฟ้าเนี่ยเบิ่งที่แรกไปเบิ่งไปเบิ่งเดือนเบิ่งดาวนี่คือดายแท้เลยว่า
อืมครับผม
ไปนำกันกับหมู่
นี่ล่ะเพิ่นสิมาให้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
แต่ว่ากันว่าสิแปลให้ลูกเมียฟังอยู่ก็บ่ทันได้แปล
อืม
ก็เลยเสยไปก่อน
ครับ
ว่าเลขมันแปลกๆ ว่าสิบ่เสยแล้วก็ต้องเป็นต้องเสยให้ฟัง
เข้ามาแล้วจักงวดนะครับอันน้าบรรจง3งวดแล้วบ่รึครับ
ห้วยเขามา สามงวดแล้วเด้มันเข้าเป๊ะๆเบิดอันเอากันบ่ได้ซื่อๆติดๆเลย
ที่ต่อกันมานี่3 งวดเนาะ
มันเข้ามา3งวดอะนะแต่มันเอาบ่ได้จักเทื่อ
ติดๆแต่ก่อนก็ ครับ
จักยามใดมันสิเอาได้
ครับครับเดี๋ยวเด้อครับเด้อรถเสียงรถแทรกซ้อนเข้ามาจักหน่อยครับท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ หน้าทางเนาะบ้านติดทางครับท่านผู้ชม แต่ก่อนๆก็ฝันแม่นมาตลอดเนาะครับเนาะ
แม่น
นี่ล่ะสามงวดซ้อนงวดนี้งวดที่สี่แล้วครับ
แม่นอยู่
เดี๋ยวเราไปอยู่รถเอาให้เพิ่นได้เบ้าแหละ เดี๋ยวผมสิเข้าหันบ่
ไป บ่เข้าไปดอก
โอ้ครับผมท่านผู้ชม
เสียงโหลดค่ะท่านผู้ชม
บ่เข้าไปดอก
ข่าวหนึ่งเนาะครับ FC
ขอโทษออกขออภัยเนาะค่ะเนาะเสียงดังรบกวนเนาะค่ะเนาะ
รถเข้าในบ้านครับ บัดนี้ เลขลอยมานี่ เป็นลอตเตอรี่เนาะหกตัว
ว่ามันลอตเตอรี่แล้วเพิ่นให้
ครับ
งวดนี้
มีคนมาเขียนให้บ่ครับทั้งก้อนเมฆครับ
บ่เขียนแต่ว่าเป็นเลขเป็นตัวเลขลอยมาลอยมาเป็นที่จะคือเป็นช่อง
ครับ
อยู่ถึงฟ้า
อืมเป็นซ่อง
อันแรกนี่ไปนี่ไปนำหมู่หลายๆเนี่ยไปจะไปเที่ยวเทศกาลนั้นเป็นหยังน่ะไปนั่งเบิ่งไปเบิ่งเดือนเบิ่งดาวดิดาวเต็มฟ้าอยู่
ครับ
ก็ได้เห็นเป็นตัวเลขเอาเบิ่งก็เลยเอิ้นหมู่มาเบิ่งตัวเลขแล้วก็ มันได้หูเมื่อน่ะผู้ดีตัวเลขมันหยุดผู้ดีก็เลยหูเมื่อเบิ่ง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 
จำได้เบิด
จำได้เลย
ตัวไหนครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
0
0
9
9
5
5
0
0
9
9
8
8 ป๊าดโธ่
เลขเรียงเลย
095098ครับท่านผู้ชม เป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
นี่ล่ะเห็นชัดได้ล่ะ
เห็นชัดเจนเลย
แต่ว่าเอาให้มันเป็นเอาแนวไหนเอามันเป็นว่าเลข6 ตัวนี่
สิเอาแนวไหนล่ะเนาะบาดนี้ <laughs> เลขหกโตวครับก็สลับกันเล่นในนี่ล่ะ
มันไหลมาเลย
ก็เล่นบ่ยากเล่นบ่ยาก590ก็ได้ครับ
เห็นเอา
9889หรือว่าอัน890ก็ได้เนาะ FC เนาะ50 90 80ไปจังซี่เนาะเพราะว่าเลข 095
แม่นแม่น ศูนย์ลัดศูนย์ลัดเลย
098ครับ บ่ได้แปลยากเนาะครับนี่เนาะ
แม่นมันไหลมาให้เห็นเลยล่ะ
ไหลไม่เห็นเลยเนาะครับเนาะ
ก็เลยเอิ้นใส่หมู่ว่ามาเบิ่งเลขมาเบิ่งเลข เลขไหลพากันเบิ่งกันติ
ครับ
เลยหูเมื่อตอนช่วงเบิ่งน่ะเอิ้นใส่กันน่ะนะเลยหูเมื่อ
ครับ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 
จนออกสื่อบ่ได้
ครับโอ้ย
ออกสื่อว่าโอ้
ครับ
ว่าบางนั้นบางนี้จนเอิ้นว่าเบิ่งว่าเบิ่งเลขมันลอย
นี่ล่ะ เลขหกตัวเนาะครับ FC เนาะขอให้ FC ทุกคนของน้าบรรจงของบ่าวแอมเราทงกับของ บ่าวทองพูนมีโชคนำกันครับทองมีสามดาวครับท่านผู้ชมเนาะสาวหนิงพารวยก็ให้ มีโชคทุกคนทุกช่องแหละครับรวยยกช่องเนาะครับน้าบรรจงเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขามาหลายงวดแล้วของน้าบรรจงนี่บ่พลาดงวดนี้6ตัวให้ FC เอาไปตัดเล่นครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณน้าบรรจงหลายๆที่ให้แนวทางดีๆ
แม่น
FC ครับกราบขอบพระคุณครับน้าบรรจงสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าบรรจงขอบ
สวัสดีครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของน้าบรรจงค่ะท่านผู้ชมน้าบรรจงนั่นไปงานเทศกาลปัดเห็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมลอยมาเป็นสีแดงเลยค่ะท่านผู้ชม095098 095098ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าบรรจงเนาะค่ะเนาะน้าบรรจงก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่น เข้ามาแล้วสามงวดซ้อนเนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดประจำวันที่16 กันยายน พศ 2566 นี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าบรรจงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ